สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะทุกคนเป็นเมนูที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะก็ง่ายๆอีกตามเคยลูกชิ้นเราก็ใช้อยู่350กรัมนะคะทุกคนมาหั่นเป็นแว่นอย่างเงี้ยหรือจะหั่นเป็นชิ้นก็ ผ่าแบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเรากะเพราก็ต้นที่บ้านอีกตามเคยนะคะทุกคน เยอะก็เลยใส่เยอะก็ตามชอบเราแล้วก็พริกเราโขลกไว้แล้วนะคะเป็นพริกแห้งแล้วก็กระเทียมนะคะ เนี่ยก็โขลกผสมกระเทียมก็3กลีบใหญ่ๆ ใส่น้ำมันเลยนิดหน่อย ถ้าไม่พอเราก็ค่อยเพิ่มน้ำเอา สูดอากาศจะเสียงดังหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ ใส่พริกไป พริกที่เราโขลกอะค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบเราเลยนะคะ ผัดพริกเราให้หอมไฟกลางค่อนอ่อนนะคะตอนที่เราผัดพริกกับกระเทียมที่เราโขลกนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่350กรัมนะคะไอ้ลูกชิ้นหมู หั่นแว่นนะคะ เป็นเมนูง่ายๆของวันนี้นะคะไม่ได้ไปตลาด ก็มีในตู้เย็นก็ ไปยกมาผัด ลูกชิ้นหมูเจ้านี้อร่อย ไม่ต้องเติมเครื่องเยอะ อันนี้เราใส่ ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะนิดหน่อยนะคะไม่ใช่น้ำตาลนะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะทุกคนมันแห้งไป ลูกชิ้น350กรัมเราจะใช้ ซอสหอยอยู่2ช้อน จริงๆเราจะราดไปเลยก็ได้แต่เรา ตวงชั่งให้ทุกคนดูว่าเราใช้ประมาณเท่าไหร่ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวใช้1ช้อนก็พอ กลัวเค็มยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะคะทุกคน ขอผัดดูก่อน เพราะเราใส่ซอสหอยไปตั้ง2น้ำยังน้อยอยู่นะคะทุกคนก็เติมน้ำอีกสักนิดนึง ขอเติม ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะทุกคน เอาสีสันนะแล้วแต่ความชอบนะคะ เปรี้ยว เขาจะได้มีสีเข้มขึ้นอีกนิดนึง น้ำปลาใส่นิดนึงก็ได้ค่ะถ้าเราใส่น้ำตาลเราก็ใส่น้ำปลาไปนิดหนึ่งแต่น้ำปลาเราใส่แค่นี้เอาแค่กลิ่นหอมนิดเดียวเพราะว่ามันจะเค็ม ลูกชิ้นเขามีรสชาติอร่อยแล้วนะคะ ถ้าใครนะก็จะตัดน้ำตาลสักนิดก็ได้ น้ำตาลนะคะนิดนึงตัดรสเค็มนะ น้ำตาลตัดรสเค็มนะคะทุกคน นิดหน่อย เพราะว่าชิมเราจะเค็มนิดนึง ใส่น้ำตาลเข้าไปก็จะพอดีนะคะถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ลดปริมาณพวกซอสหอยลงนะคะทุกคน แต่จริงๆอ่ะลูกชิ้นเขามีรสชาติความอร่อยอยู่แล้วเราเครื่องปรุงเราไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนอร่อยแล้ว พอดีเลย นี่ค่ะให้ดูหน้าตา เราชอบน้ำราดข้าวหน่อย นี่ผัดกะเพราลูกชิ้นของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวมา เราตักใส่จานแล้วเทใส่จานกันเลยนะคะ ทุกคน แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะผัดกะเพราลูกชิ้นของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ให้ดูหน้าตาใกล้ๆชัดๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ